สวัสดีค่ะ วิไลวรรณ Walker ค่ะ กลับมาทักทายกันวันอาทิตย์นะคะ วันที่ทุกคนเหมือนอยู่บ้านแบบชิลๆสบายๆเนาะ วันนี้เราก็ ไปเยี่ยมหลานน้อยนะคะน่ารัก เอ่อซื้อชุดซื้ออะไรไปให้เขาด้วยนะคะ ก็อย่างที่บอกก็คือเราไม่ได้ซื้อแพงเนาะแล้วก็ซื้อไปให้นั่นแหละ หลานก็หลาน คนโตเนาะก็โทรมาแบบว่าเมื่อไหร่จะถึงเขาดีใจเหมือนแบบว่าเราจะไปเยี่ยมเขานานๆทีเนาะก็นั่นแหละพอดีพ่อกับแม่เขาก็เหมือนแบบเออคิดถึงหลานพาไปหน่อยสิก็เลยอ๋อโอเค ตอนแรกก็คือเราจะไปกับพ่อกับแม่นั่นแหละแต่ว่ารอนก็ เอ่อ กลัวเราไม่อยากให้เราขับรถไกลคนเดียวเพราะว่าเราขับรถไม่ค่อยเก่งเนาะรอนก็เลยบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวฉันไปด้วยดีกว่าฉันจะได้ขับรถให้เธอ ก็นั่นแหละพากันไปนะคะก็ไปที่นู่นก็ออกเดินทางประมาณสิบโมงนะคะไปถึงที่นู่นก็เหมือนแบบเล่นกับหลานอยู่กับหลานนะแต่ก็ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะคะเพราะว่าดูมันวุ่นวายเพราะหลานเขากำลัง ปีนป่ายเขาก็จะไม่ให้อุ้มเท่าไหร่เขาก็จะเหมือนแบบอยากไปตรงนั้นตรงนี้คือแบบ อยากปีนไปตรงนั้นอยากปีนไปตรงนี้อุ้มก็คือเหมือนเด้งตลอดต้องพาเล่นต้องพาอะไรอย่างนี้เนาะ ก็นั่นแหละพอเขาเขาเริ่มจำชื่อตัวเองได้นะคะเรียกชื่อเขานะคะเขาก็จะหันมาดูนะคะก็โอ้ย อ่าปรับปลื้มมากแคมแมมอยู่ค่ะ หลาน หลานดิฉันก็คือดิฉันนี่แหละค่ะแคมแมมอยู่ดังกับบ่มี่ <laughs> ก็นั่นแหละก็เออหลานเราเนาะน่ารักน่ารักของเราเนาะ ก็นั่นแหละวันนี้เราก็จะมาคุยเรื่องเรื่องหนึ่งนะคะเพราะว่าเราก็อ่าน อ่านในเพจเพจหนึ่งนั่นแหละก็เราจะสิงสถิตอยู่ที่เพจเพจนั้นนะคะคือมันเป็นเพจที่ให้ความรู้ด้วยแล้วก็เป็นเพจที่แบบว่าเราสามารถ เอ่อแชร์ประสบการณ์ของเราด้วยการเดทได้ด้วยแล้วก็เหมือนสามารถเช็คเช็คผู้ชายได้ด้วยเนาะแต่จริงๆเราไม่เห็นด้วยนะที่เอาผู้ชายคนนั้นคนนี้ไปเช็คว่าแบบว่ามีใครเคยคุยกับคนนี้ไหมมีใครเดทกับคนนี้ไหม เราไม่เห็นด้วยเพราะว่ารู้สึกว่าเขาอะไม่ได้คุยคนเดียวแน่นอนเพราะเราตอนที่เราอยู่ในเว็บไซต์หาคู่เราก็ไม่คุยคนเดียวนะคะเราก็คุยหลายคนเหมือนกันและทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกนะคะการเลือกของเขาก็คือเมื่อเมื่อคุยในเว็บไซต์หาคู่แล้วออกมาคุยอ่าข้างนอกนะคะคุณจะคุย ข้างนอกคุยกับเขาเขาก็ยังแบบมีตัวเลือกอยู่อย่างเราก็คือมีมีตัวหนึ่ง มีคนหนึ่งแหละที่เป็น main หลักแล้วก็หลังจากนั้นก็คือจะไม่ใช่ main หลักของเราก็คือเหมือนคุยไปเรื่อย หรือว่าถ้าเกิดใครที่แบบว่ามาเดทก่อนเราก็สามารถไปเดทก่อนได้ แต่ว่ามันก็ต้องระวังว่าฝอที่มาเดทอ่ะเขาไปเดทกี่คน แล้วเราอ่ะถ้าเกิดเหมือนเขามาเหมือนไม่ได้เจาะจงที่จะมาอยู่กับเรา ตลอดทริปของเขาที่เขามาไทยอ่ะ เราก็อย่าพึ่งไปมีอะไรกับเขานะคะ แต่ถ้าเกิดเขาอยู่ตลอดทริปกับเราก็คือเหมือนอะไร แบบว่ามาเที่ยว สามสิบ วันแล้วอยู่กับเรา สามสิบ วัน อันนั้นก็คือเขามาหาเราโดยตรงนะคะ ก็คือเขาก็จะอยู่ spend time with เรา สามสิบ วันเลย อันนั้นก็คือเราสามารถมีอะไรกับเขาได้นะคะ แต่ถ้าเขามา แล้วอาทิตย์นี้ไปอยู่กับคนนี้ อาทิตย์นี้ไปอยู่กับคนนี้ อาทิตย์นี้ไปอยู่กับคนนี้ อันนี้อย่าไปมีอะไรกับเขานะคะ เพราะว่าเราจะเป็นเหมือนตัวเลือกให้เขา แล้วก็จะเป็นเหมือน Holiday Girlfriend ให้เขา แล้วก็ในทริปทริปนั้นเขาก็จะมี ผู้หญิงที่อยู่ด้วยที่นอนด้วยสามคนสี่คนไปเลย มาสี่มามาหนึ่งเดือนใช่ไหมคะ week ละคนไปเลยสี่คนไปเลย อันนั้นก็คือมันไม่ปลอดภัยสำหรับเราแน่นอนนะคะ ถ้าเราไปเดทแบบนั้นนะคะ ก็กลับไปที่เรื่องของคนนั้นที่เขาเอามาเช็คนะคะ เขาก็เช็คนะคะว่า เขารู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งก็คือสี่ปีที่แล้วนะคะ แล้วก็คุยคุยกันมาเรื่อยๆ แต่ผู้ชายไม่มี plan ที่จะเดินทางมานะคะ ผู้ชายก็คือมาจาก ไม่ใช่ยุโรปนะคะ เป็นอเมริกานะคะ ก็อายุประมาณ ห้าสิบ ถึง ห้าสิบห้า ปีนะคะ แต่เขาก็บอกชื่อบอกอะไรเรียบร้อยนั่นแหละ แต่เราคิดว่าเราไม่บอกดีกว่า แล้วทีนี้ เขาก็ไปเดทกับผู้หญิงคนนี้นะคะ กับผู้หญิงคนไทยนะคะ เขาก็ไปเดทด้วยกัน เก้า วันนะคะ อยู่ด้วยกัน เก้า วันนะคะ แล้วก็เป็น ผู้หญิงคนแรกที่เขาเดินทางมาที่ไทยแล้วก็ไปเดทด้วยเนาะ พอไปเดทด้วยก็คือเดทเสร็จนะคะ เขามาทริปเก้า สามสิบ วันเนาะ แต่เขาไปอยู่กับผู้หญิงคนนี้ก็คือ เก้า วัน พอ เก้า วันเสร็จแล้ว เขาก็บอกผู้หญิงคนนี้ว่าเขาเหมือนมี plan ที่จะกลับประเทศแล้วนะคะ ก็คือเขาส่งตั๋วให้ ผู้หญิงคนนี้ก็คือส่งตั๋วให้แค่ ตั๋วขามาไทยนะคะ ตั๋วขากลับก็คือเขาไม่ได้ส่งให้ แล้วทีนี้พอครบเก้าวันเขาก็บอก ผู้หญิงคนนี้นะว่า เขาจะกลับประเทศเขาแล้ว แล้วก็ผู้หญิงคนนี้เขาก็เลยบอกว่าเออถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันไปส่งที่สนามบินนะ ผู้ชายคนนี้ก็คือไม่ให้ผู้หญิงคนนี้ไปส่งที่สนามบิน แล้วก็ผู้หญิงก็บอกว่าถ่ายรูปสนามบินมาให้หน่อยดีว่าเป็นยังไงฉันอยากเห็นฉันอยากรู้เพราะว่าเหมือนฉันยังไม่เคยเดินทางไปสนามบินเลย ผู้ชายคนนี้ก็ไม่ถ่ายรูปสนามบินให้นะคะไม่ติดต่อน้องเขากลับไปเลยแล้วก็ เอ่อ WhatsApp นะคะก็คือเหมือนไม่ขึ้นรูปผู้ชายคนนี้แล้วก็คือเหมือนไม่โชว์เหมือนเขา บล็อกผู้หญิงคนนี้ไปเลยนะคะหลังจากเดทเก้าวันนะคะก็คือโดนบล็อกไปเลยแล้วเขาก็เลยเอาผู้ชายคนนี้ มาเช็คนะคะว่ามีใครเดทต่อหรือเปล่าเพราะ ก่อนที่ผู้ชายคนนี้เขาจะ เดินทาง แยกย้ายกับกับน้องเขาเนาะเขาก็ได้จดเบอร์ผู้หญิงคนหนึ่งนะคะแล้วก็เบอร์โทรของผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็ชื่อของผู้หญิงเป็นหนึ่งชื่อเป็นชื่อไทยแล้วก็น้องเขาก็บอกเบอร์สี่หลักหลังนะคะว่าเป็นเบอร์โทรเบอร์อะไรเนาะก็คือเราก็เลยคิดว่าผู้ชายคนนี้เหมือน มีเดทต่อไปกับผู้หญิงคนที่เขาจดเบอร์โทรศัพท์นะคะก็คือเหมือนเขา มาเดทกับคนนี้เก้าวันแล้วแล้วก็มี plan เดทกับอีกคนนึงนะคะแล้วเขาก็เลยเหมือนชิ่งกับคนนี้ไปเลยเพราะว่าเหมือนเขาเดทแล้วเขาน่าจะ ไม่ ไม่ไม่ไปต่อนะคะกับผู้หญิงคนนี้เขาก็เลยเหมือนตัดไปเลยนะคะก็นั่นแหละเขามีเดทกับคนอื่นแล้วอ่าก็ทิ้งคนนี้ไปเลยแล้วเขา เราคิดว่าถ้าเกิดเป็นเหตุการณ์อย่างนี้นะคะ เรา เป็นผู้หญิงถ้าเกิดเหมือน คำตอบของเขาคือ มันชัดเจนที่เขาบล็อกเรานะคะความไม่ชัดเจน เท่ากับความชัดเจนนะคะเขาให้คำตอบอยู่แล้วว่าเขาจะไปต่อกับเราหรือเปล่านะคะก็คือนั่นแหละการบล็อกของเขาก็คือเป็นคำตอบที่ชัดเจนให้เรา ต้องหาคนใหม่ต้อง move on จมปลักกับผู้ชายคนนี้นะคะเพราะว่าสี่ปีนะที่เขาเหมือนแบบว่า เอ่อไม่ได้เดินทางมาที่นี่แล้วพอเดินทางมาก็เหมือนมีตัวเลือกเนาะแล้วเขาก็ชัดเจนว่าเขาไม่ได้เลือกเราแล้วคนที่เขาไปเดทต่อ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเลือกหรือเปล่านะเขาไม่ได้กลับประเทศของเขานะคะไม่ได้บินกลับนะคะแต่เขาหลอกว่าเขาบินกลับประเทศของตัวเองเพื่อที่จะได้ไปเดทกับอีกคนนึงนะคะก็นั่นแหละค่ะการไปเดทไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้ถือซะว่าช่วงเวลาเก้าวันที่เราอยู่กับเขานะคะมันเป็นช่วงเวลาที่เราและเขาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วเป็นกำไรชีวิตของเราค่ะเพราะว่า บางคนก็คือเหมือนให้คิดดีไว้ก่อนอะการที่ไปอยู่กับฝรั่งคนหนึ่งเราไม่เคยไปเที่ยวเราไม่เคยใช้ชีวิตแบบนั้นเนาะพอไปอยู่เราก็อยู่โรงแรมอยู่ในที่ที่ดีๆกินอาหารดีๆแล้วได้สัมผัสกับวิวบรรยากาศทะเลวิวภูเขาวิวน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ไปเที่ยวในส่วนที่แบบว่าถ้าเกิดเราเป็นคนไทยอ่ะเราก็ไม่ได้ไปเที่ยวแบบนั้นให้คิดว่าเราเป็นกำไรของเราแล้วกันนะคะเพราะว่ามันจะได้รู้สึกไม่ ไม่ไม่แซดมากแล้วก็รู้สึกเหมือนแบบว่าตัวเองไม่เสียเปรียบเพราะว่าผู้ชายต่างชาตินะคะฝรั่งและก็ผู้หญิงฝรั่งด้วยกันการที่เขามี something together มันก็คือเป็นเหมือนแบบ win-win ทั้งสองฝ่ายเนาะแต่ถ้าเกิดเป็นผู้ ผู้หญิงไทยถ้าเกิดเราเสียตรงนั้นเรามีอะไรตรงนั้นกับใครสักคนหนึ่งเราก็จะคิดว่า เราเสียให้เขาแล้วเราก็จะเหมือนเป็นฝ่ายที่ตามล่าไล่เขาอะค่ะมันก็จะทำให้ผู้ชายเหมือน เขาพยายามที่จะตีตัวออกห่างเรานะคะก็คือเหมือน เราถ้าเกิดเราเราได้ใครสักคนหนึ่งเนาะเราก็ไม่ได้ถือว่าเป็นวินวินเราถือว่าตัวเองเหมือนเหมือนเสียแล้วก็ถ้าเกิดเป็นเรานะคะ เราก็จะถือว่า ช่วงหนึ่งของชีวิตที่ได้รู้จักใครสักคนหนึ่งแล้วไป เที่ยวไปเดินทางไปผจญภัยไปอะไรด้วยกันไปดูไปทำกิจกรรมด้วยกันก็ถือเป็นกำลังชีวิตของเราด้วยแล้วการที่เราได้ อยู่กับใครสักคนหนึ่งอ่ะ มันก็คือเป็นการเรียนรู้บางทีเราอาจจะไม่ชอบเขาด้วยซ้ำไปแต่พอเห็นเขาเป็นฝรั่งไงคะก็คือเหมือนรู้สึกดีรู้สึก จอยรู้สึกมีความสุขไปด้วยเพราะว่าผู้ชายฝรั่งที่เขามาเที่ยวต่างประเทศนะคะเขาก็จะไม่ได้เอาเรื่องงานเรื่องความทุกข์เรื่องความอะไรของตัวเองมาเที่ยวกับเขาด้วยนะคะเขาก็จะเหมือนชิลชีวิตเขาก็จะเป็นเหมือนพระราชานะคะที่เหมือนแบบว่าชิลเล่นเที่ยวแบบสบาย อ่ากลางวันก็คือเหมือน อ่าไปนอนอาบแดดไปนั่งชิลไปดื่มไปอะไรอย่างนี้พอกลางคืนก็คือเหมือนไป ร้านอาหารดีๆเราก็เลยเหมือนไม่ได้เคยสัมผัสบรรยากาศแบบนั้นพอเราไปสัมผัสบรรยากาศแบบนั้นมันก็ทำให้เราเหมือนแบบว่า รู้สึกว่าตัวเองเป็นซินเดอเรลล่านะคะรู้สึกว่าเหมือนแบบ ฉันฉันชอบชีวิตแบบนี้ฉันอยากมีชีวิตแบบนี้มันก็เลยพอผู้ชาย เหมือนเขา ไม่ move on กับเรามันก็ทำให้เรารู้สึก fail อะค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ เรากลับมารักตัวเราเองแล้วเราก็เอาประสบการณ์ที่เราผิดหวังจากครั้งนั้นนะคะเพื่อมาพิสูจว่าต่อไปถ้าเกิดเรามีเดทกับใครสักคนหนึ่งอะ แล้ว เราต้องทำยังไงแล้วภาษาของเราที่เราคุยกับเขาแล้วมัน อ่าโอเคหรือเปล่ามัน มันได้หรือเปล่าครั้งนี้เราไปเราอาจจะไม่ได้ภาษามันก็เลยทำให้การสื่อสารของเราอ่ะ มันไม่โอเคแต่ถ้าไปครั้งหน้าคือเรามีประสบการณ์เรื่องการเดทใช่ไหมคะมันก็ทำให้ครั้งหน้าของเราก็คือมีความมั่นใจแล้วก็มีความเชี่ยวชาญมีลูกล่อลูกชนมันก็จะทำให้การคุยการเดทนะก็คือมันมันดีมันรู้สึกเหมือนแบบว่าเราคุยภาษาเดียวกันนะคะทุกคนก็คือใครที่มีเดทแล้วโดนผู้ชายเทนะคะไม่ต้องเสียใจค่ะ move on หาใหม่ รักตัวเอง แล้วก็ค้นหา ผู้ชายที่เหมาะกับเรา ไม่โดยที่เราไม่ต้องไปวิ่งตามเขานะคะก็คือเหมือนผู้ชายที่เราและเขาพร้อมที่จะอยู่ด้วยกันสำหรับวิดีโอนี้ก็ bye bye ค่ะ สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะกดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ bye bye